สวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับ วันนี้ผมก็มาติดตั้งนะครับ เป็นชุดปั๊มบาดาล สองแรงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ที่ ตำบลบางจักอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ ชุดนี้ลูกค้าต้องการให้ทำเสาให้สูงขึ้นมานะครับ เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เคยน้ำท่วมนะครับ ช่วงปี ห้าสี่นะฮะน้ำท่วมหนักนะครับตรงนั้นท่วมสูง ก็ตัวนี้บ่อบาดาลลูกค้าขนาด สี่ นิ้วนะครับ อ่า บ่อสี่นิ้วครับวันนี้ก็ ติดตั้งก็ควันเยอะนะครับ วันนี้มีการเผาฟางนะควันเยอะหน่อยฮะ นี่ครับก็ลูกค้าแจ้งขอทำกรงนะครับ ใส่ชุดควบคุมด้วยนะครับ ก็ เสาสูงที่ สาม เมตรนะครับสำหรับชุดนี้นะฮะลูกค้าขอให้เสาสูงที่ สาม เมตรครับ ทำเป็นเสาปูนนะครับ ทดสอบน้ำก็น้ำก็ไหล ดีอยู่นะครับ น้ำแรงอยู่นะฮะไหลตลอดเต็มท่อนะครับ น้ำไหลเต็มท่อเลยครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าก็ใช้ทำนาปรังนะครับ อาจจะเอาใช้ร่วมกับน้ำคลองน้ำชลประทานนะฮะ นี่ครับน้ำก็อยู่ประมาณนี้สูบขึ้นมาใหม่ๆนะฮะดำปีแล้วฮะน้ำไม่ได้ใช้นานนะครับ ไม่ได้ใช้หลายปีนะฮะ ก็ดำปีแล้วครับ ทดลองให้ลูกค้าดูก่อนนะฮะก่อนก่อนที่เราจะเอาขึ้นติดตั้งนะครับเพราะ วันนี้ก็ติดตั้งเสร็จมืดเลยนะฮะประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับถึงติดเสร็จ ก็ช่วงเช้าก็ได้แวะเข้ามาดูนะฮะน้ำเนี่ยฮะช่วงเช้าเนี่ยที่ผมแวะเข้ามาดูนะฮะ ก็ เกือบเต็มท่ออยู่ช่วงแปดโมงควันยังมีแล้วก็หมอกแดดยังไม่เต็มที่นะแปดโมงครับก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด